สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็น deck meme นะครับของทาจิคาเสะในชุด บี ที สิบ เป็นสายมังกรบรรพกาลนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้ วี อาร์ อะไรสักใบเลยในกล่องนี้ <laughs> เป็นสายรองนั่นแหละ แต่ว่าเป็นสายที่เล่นแล้วตลกมาก เพราะว่า ถอดสมองเล่น deck นี้จุดเด่นที่สุดของมันก็คือ ถ้าคุณเช็คเจอ front มังกรบรรพกาลของคุณ จะบวก cri เพราะทุกตัวมันจะมีเทคเหมือนกัน คือเวลาคุณเช็คเจอ front มันอ่ามันจะบวก cri ได้นะครับ พวกที่ติดชื่อมังกรบรรพกาลจะมีเทคนี้ทุกตัวเลย ซึ่งมันจะมีอยู่ แปด ตัวด้วยกัน นะครับ พวกนี้ แล้วอีกเทคหนึ่งมันก็จะต่างกันไปแล้วแต่ตัว นะครับ deck นี้วิธีการเล่นมีอย่างเดียวคือคุณลงแถวหน้าให้เต็ม แล้วแถวหน้าเป็นพวกมังกรบรรพกาลพวกนี้แล้วคุณตีแล้วภาวนาให้เช็คเจอ front พอแล้ว เล่นกันแค่นี้ นะครับ ซึ่งไอเทคบวก cri เนี่ยทำงานหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเช็ค front สองใบคุณก็บวก cri ทีเดียวอยู่ดี นะฮะ มันจะปั๊ม cri เพิ่มไม่ได้ แต่ว่าจริงๆคือแถวหน้าบวก cri ทุกตัวแม่งก็น่ากลัวแล้วล่ะด้วย text front เนี่ย นะครับ เพราะงั้น deck นี้ก็จะต้องใส่ front เยอะ คล้ายๆกับ deck God Hand ของโนวานะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า deck นี้เล่นได้ค่อนข้างโอเคกว่า เพราะว่ามันจะมีเทคที่เกี่ยวกับการจั่วแล้วก็การปูบอร์ดเยอะ ไม่เหมือน God Hand God Hand ไม่มี text God Hand มี text จั่ว แค่กี่ใบเองอะไม่กี่ใบเอง แต่อันนี้จะมีทั้งจั่วทั้งเรียกพวกนะครับ มันก็เลยค่อนข้างโอเคกว่าในหลาย ๆ อย่าง ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วค่อนข้างโอเคเลย นะครับ อ่ะ ดูตัวแรกก่อนเบลโดเมอุสนะครับ เทคยืน van กินเพื่อนหนึ่งใบ retire ในกลางคู่แข่งหนึ่งใบ search หามังกรบรรพกาลจากกองหนึ่งใบ call ลง rear สับกอง แล้ว unit นั้นจะพลังบวกห้าพันจนจบ turn เป็น text หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับ เทคใช้งานได้เฉพาะช่อง van ด้วย เพราะงั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ยืน van เป็นหลักนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันใช้งานได้ทั้ง van ทั้ง rear ตัวนี้ บาร์เรลท็อปเมื่อลง van หรือลง rear ถ้า van คุณชื่อมังกรบรรพกาล counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งพลังบวกห้าพันจนจบ turn อีก text บอกว่า อ๋อใช่ อีกเทคก็คือเหมือนกันแหละ ได้เจอ front บวก cri นะครับ ตัวนี้เอาไว้จั่ว ตัวนี้เอาไว้หาของลงบอร์ด ซึ่งคุณสามารถที่จะกินเพื่อน อะไรก็ได้ แล้วหาไอเนี่ยลงมาเพื่อหาเรื่องจั่ว เพราะเทคของตัวบาเรลท็อปเนี่ยบอกว่าเมื่อลงสนาม ลงจากกองก็ได้ ลงจากมือก็ได้ เอามาสักอย่าง นะ อัลโลเนลอสเมื่อลงสนามจากมือไอตัวเนี้ยไม่ไม่น่าไม่น่าใช้ text ตัวหลัก search ตัวเนี้ยลงจากมือ counter blast หนึ่งดู top สาม call มังกรบรรพกาลในชื่อการ์ดจากในนั้นหนึ่งใบ ลง rear guard เอาที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองตามใจชอบ อันนี้ก็จะเป็นตัวปูบอร์ดนะฮะ อ่าเดี๋ยวข้ามไปดูตัวที่ช่วยปูบอร์ดอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัวนี้ปูเทล่าฟีด เมื่อตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ตีหรือ boost ดู top เจ็ด call มังกรบรรพกาลหนึ่งใบลง rear ในสภาพ rest แล้วสับกองนะฮะ ก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดคุณเริ่มก่อน คุณเริ่มหลังดิ เริ่มหลัง แล้วคุณได้เป็นตัวนี้แล้วตีอะ work <laughs> เพราะว่าบี้ให้ฝ่ายตรงข้ามการ์ดเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่การ์ดเราได้บอร์ดเพิ่ม คือเปิดเจ็ดมันน่าจะเจอสักใบแหละยกเว้นคุณจะดวงซวยจริงๆโอกาสเจอมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่น่า ride ตอนเกรดหนึ่ง อ่ะสองตัวนี้จะเป็นตัวตีนะครับ เฮปสเตลาโกเกรดสองใบนี้บอกว่า ถ้าอยู่บนช่อง Accel unit นี้จะไม่โดน retire ด้วย text ของคู่แข่งและพลังบวก ห้าพัน ด้วย แต่ว่ายังโดนเลือกจาก text retire ได้อยู่ เพราะฉะนั้นไอเทคประเภทแบบ อ่ะอย่างของ Shadow กินกินเพื่อนหนึ่งใบ ฝ่ายตรงข้ามเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ ถ้าเลือกตัวนี้ที่ยืนอยู่บนช่อง Accel อ่ะมันจะไม่ตาย คือเรากดเลือกได้ เพราะเทคมันจะมีเทคดำๆเขียนอยู่ตรงนี้ว่าไม่ยังสามารถถูกเลือกได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันยืนช่อง Accel มันจะไม่โดน retire แค่นั้นเอง เออ เอาไว้แก้อะไรแบบนั้นได้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวตีหลักๆเลย เพราะว่ายืนช่อง Accel พลังบวกเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ เป็นไปได้ก็เอาลงช่อง Accel ไป แล้วก็อาบาเทล ตัวนี้เกรดหนึ่งนะครับ ใน turn คุณถ้า van ชื่อมังกรบรรพกาลพลังบวก ห้าพัน เนี่ยก็ตีหมื่นสาม van เป็นมังกรบรรพกาลตีหมื่นสาม แล้วคุณจะเอาไปลงช่องไหนก็ได้ ตีหมื่นสามไงก็ตีเข้าทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวที่ยืนใหญ่ผิดปกติหน่อยยืนสิบสี่อะไรเงี้ย แค่นั้นเองนะครับ เพราะงั้น deck นี้คือคุณปูบอร์ดอะลงลงอะไรก็ได้ลงลงไปเถอะไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> ตีแล้วเช็คเจอ front จบนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าใส่อย่างละสามอย่างละสี่อย่างเงี้ยมันจะมีช่องว่างเหลือนิดนึงนะครับ อันตรงนี้แหละที่มันจะต่างกันไปแล้วแต่คน ของผมเนี่ยผมใส่เป็น พี จี นะครับ พี จี พี จี ปกติตัวนี้เป็น พี จี จากชุด อี บี เก้า นะครับ เมื่อลง van จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เพราะว่ามันเอาไว้เปลี่ยนมือได้ มันอาจจะมีบางทีที่แบบเราจำเป็นต้อง ride เป็น พี จี อย่างเงี้ย ถ้าเกิดใช้ พี จี รุ่นเก่าของ อี บี หนึ่ง มันไม่มีเทคอะไรเพิ่ม ผมรู้สึกว่าตัวนี้ work กว่า เพราะมันมีเทคเพิ่มนิดนึง เอาไว้เปลี่ยนมือได้เผื่อหลุดเกรดหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ มันอาจจะช่วยได้ คือดีดีกว่าไม่มีอะไรช่วย <laughs> อ่ะ ทีนี้เกรดหนึ่งกับเกรดสองมันจะเหลืออยู่ มันจะเหลือที่ว่างอยู่เจ็ดใบคุณใส่เกรดหนึ่งกับเกรดสอง ซึ่งอันตอนนี้ผมใส่เป็น sweeper อยู่ เพราะ sweeper มันตีแรงนะครับ เมื่อตี van เอา top กองมาแปะเป็นเกรดที่ unit นี้ แล้วก็ unit นี้จะพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดที่มันถือ ถ้าถือสามใบหรือมากกว่าจะไม่โดนเลือกจากความสามารถของการคู่แข่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัวหาเกรดสามมาเปิด top ห้าหาเกรดสามนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมีตัวเลือกให้คุณอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเมกะเล็กคู่เมกะเล็กกับ ลาเทเล็ก เลเทเล็กสองตัวเนี้ยเหมือนเคยเพราะว่า เลเทเล็กลงเอาเมื่อลง rear guard เอา top กองมาแปะเป็นเกรดแล้วก็เมื่อเมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ถอด soul หนึ่งเอาเกรดที่อยู่บนตัวมันขึ้นมือ ก็คือเป็นได้จั่วนั่นแหละ แล้วก็ตัวเมกะเล็กกินเพื่อนจั่วหนึ่ง นะครับ ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard counter blast หนึ่งเอา top กองมาแปะเป็นเกรดที่ตัวเมกะเล็กแล้วพลังบวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดที่มันถือ ซึ่งหลักๆคือเอามาเพื่อกินเลเทเล็กเราจะได้จั่วแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> นะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่คุณอาจจะใส่แทนคู่นี้ นะครับเลือกเอาละกัน มี choice ให้เลือกสี่ตัวนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างโอเคไม่งั้นอ่าอีก choice หนึ่งก็คือ เออไม่ได้ดิเดี๋ยวค่อยพูดถึงเพราะว่าต้องพูดถึง trigger ก่อน trigger ที่ผมใช้ใน deck นี้นะครับผมจะใส่เป็น สิบ cri เอ้ยไม่ใช่สิบ front สิบ front นะครับเพราะว่าผมแบ่งมาใส่ดอ พี จี สองใบ ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเกิดคุณจะใส่สิบสอง front คุณใส่ได้นะครับ ก็เอาไอ้ดอสองใบนี้เปลี่ยนเป็น front แล้วทีนี้คุณหาทางเอาหาช่องลง พี จี ให้ได้ แค่นั้นนะครับก็ ยังไงดีล่ะคุณอาจจะเปลี่ยนเอาเกรดสองกับเกรดหนึ่งอย่างละใบออกก็ใส่เป็น พี จี ลงมาก็ได้ หรือไม่งั้นคุณอาจจะเสี่ยงตายใส่ พี จี น้อยลงอะไรก็ว่าไปอันนี้ต้องไปลองหาวิธีจัดดูนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ใส่สิบ front ก็ไม่แย่มันโอกาสเช็คออกก็ยังเยอะอยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใส่สิบสอง front ก็ได้มันมีวิธีทำได้อยู่ นะครับก็อย่างที่ผมบอกคุณอาจจะถอดเกรดสองออกนิดนึงก็ได้เพราะว่า deck นี้คือเกรดหนึ่งก็ตีแรงอยู่ดี อย่างไอตัวที่มัน จำชื่อไม่ได้ละไอเกรดหนึ่งเออใบเนี้ย van เป็นมังกรบรรพกาลตีสิบสามนั่นก็คือตีประมาณเกรดสองเลยเพราะงั้นคุณอาจจะถอดแบบเกรดสองออกนิดนึงก็ได้แล้วใส่เป็น พี จี เพิ่มนะครับมันก็ทำได้อยู่ deck นี้คือไม่มี combo อะไรทั้งสิ้น นะครับเล่นกันพลังล้วนๆ <laughs> หวังเช็ค หวังเช็ค front อย่างเดียวนะฮะเอาเอาไปลองจัดดูนะครับเป็น deck เล่นขำๆอาจจะไม่ได้เก่งมากแล้วก็พึ่งดวงเยอะด้วยนะครับแต่ว่าในอนาคตมันจะมีของเสริมที่เป็นมังกรบรรพกาลมาเพิ่มแต่ว่ามันก็จะเป็นของ My Turn นั่นแหละเดี๋ยวรอ เค เค เขาประกาศอีกทีเพราะของไทยรู้สึกอาจจะไม่ออกบล็อกแล้วมั้ง เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็รอดูในอนาคตกันก็ประมาณนี้ก่อนสำหรับ deck list ของ ทาจิคาเสะ สายมังกรบรรพกาลนะครับสายมีม <laughs> ก็โอเคนะแต่ว่าเทียบกับไกอาผมว่าผมเล่นไกอาแล้วก็สนุกกว่าเพราะว่า deck นี้มันถอดสมองเล่นจริงๆคือลงตีลงตีอย่างเดียวนะครับแต่ความแรงตอนนี้ยังไงแองเกิลเบลดก็ยังแรงกว่า นิดนึง ไม่ใช่ดิแองเกิลเบลดแรงกว่าเยอะไอ deck เนี้ยมัน deck meme เอาไว้เล่นเปลี่ยนอารมณ์ได้นะครับถ้าเกิดแบบอยากเล่นเซอร์ไพรส์ใครแต่ว่า ไม่แนะนำให้เอาไปลงแข่งนะ <laughs> อันนี้แม่งตลกเกินจริงๆ นะครับ ก็ประมาณนี้เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ